เอาเตรียมช่วยชาม ช่วยกันหยิบช้อนส้อม มาช่วยกันชิม มาช่วยกันชมอลหม่านจานใหม่ อลหม่านจานใหม่
สนับสนุนโดยตู้เย็นซัมซุง Twin Cooling Plus New MG VSHEV ไก่ทอด KFC
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการอลหม่านจานใหม่กับผมปาล์มสุภชัย และคณะกรรมการที่น่ารักทั้ง 3 ท่าน พี่ไก่ พี่ผัดไทย และพี่ตงทงครับ
อรุณสวัสดิ์
และช่วงนี้สนับสนุนโดย ตู้เย็นซัมซุง Twin Cooling Plus รถยนต์ MG และ KFC หุยวันนี้พี่ไก่ดูแบบวัยรุ่นคนเดียวเลยสองคนนี้ดูเหมือนแบบเจ้าปงเจ้าป้าอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่จ้ะฉันดีใจที่ได้มาร่วมงานนี้
สวัสดีค่ะเจ้าแม่
สวัสดีค่ะ
แล้วฝั่งขวาสุดคือ
โอ้นั่นท่านยายท่านยาย
ยาย
สบายดีก็ต้อง
โอ้โห เล่นเสมือนไม่ต้องแต่งหน้าเลยอ่ะ
มองตอนนี้อาจจะเหมือนท่านยาย
ครับ
อ่ะ บิณฑบาตกูไหม
โอเคครับเอาเป็นว่าวันนี้แขกรับเชิญของเราครับ เป็นดารานะฮะ รุ่นใหม่ไฟแรงของทางช่อง 3 เลย เป็นลูกครึ่งทั้งสองคนด้วย อายุยังน้อยด้วย
เหมือนกันเลยตอนสมัยเด็กๆก็มีคนว่าเป็นลูกครึ่ง
เขาร้องกรีดกราดทำไมอ่ะแพมเพิร์สเต็มเลยค่ะ
ลูกครึ่งอะไรอ่ะ
พ่อเป็นแขก
แม่
เด็กเสิร์ฟ
เดี๋ยวเราไปพบแขกรับเชิญของเราเลยดีกว่านะครับ ท่านแรกก็คือเดนิส เจลินชา และดีแลนไบรอัน ครับเชิญด้านนี้เลย เชิญด้านนี้เลยครับโอ้โห สวัสดีสองคน เป็นรุ่นใหม่ไฟแรงของทางช่อง3นั่นเองนะฮะ ดีแลนอายุเท่าไหร่ครับ
ผมอายุ 17 ครับ
17 สูงเท่าไหร่ฮะ
สูง 183 ครับ
โอ้โห เป็นลูกครึ่งอะไรครับ
อเมริกาไทยครับ
อเมริกาไทย เดนิสล่ะครับ
หนูเดนิสค่ะ อายุ 16 ค่ะ
16 เป็นลูกครึ่งอะไรคะ
อเมริกันเหมือนกันค่ะ
โอ้ ทั้งสองคนเนี่ยมีใครชอบทำอาหารบ้างไหมคะ
หนูก็ปกติทำกินเองบ้างก็
เช่นอะไรบ้างหนูทำอะไร
ก็แบบเอาอกไก่ไปผัดอะไรอย่างนี้
อันนี้โอเคถือว่าทำได้
ใช่
ดีแลนเราผัดอะไรบ้างไหม
ผมไม่ผัดครับผมเจียวครับ
เจียวทอดไข่เจียว
ใช่ครับผม
กินได้
กินไม่ได้ครับ
อ้าว ไข่เจียวยังกินไม่ได้ทำไมถึงกินไม่ได้อ่ะ
มันเค็มมากเลยครับพี่ผม
ใส่เกลือหรือใส่น้ำปลาลงไป
น่าจะเกลือครับ
โอ้ยวันนี้เดนิสพี่ก็ห่วงนิดๆแหละแต่ดีแลนเนี่ยดีแลนต้องขอให้โชคดีจับคณะกรรมการร่วมทีมเราให้ได้นะ
ครับผม
วันนี้นะครับผมตอนนี้สองท่านพร้อมนะครับ
ค่ะ
พร้อมแล้วประจำที่ได้เลยครับ เอาละครับเดี๋ยวเราจะเล่นเกมนะฮะปริศนาทายภาพนะครับถ้าใครทายเมนูถูกนะสามารถเลือกว่าเราจะทำเมนูนี้เองหรือจะโยนให้ฝ่ายก็ได้นะฮะส่วนผู้ที่แพ้นะครับก็จะไปโยน CMC เมนูอาหารเอาเลือกเอาว่าเป็นเมนูอะไรนั่นเองนะฮะและถ้าใครอยากได้ 20,000 บาทนะครับแค่ทำอาหารให้อร่อยถูกปากคณะกรรมการนะครับก็เข้าไปชิงแจ็คพอตที่มีเงินรางวัลถึง 20,000 บาท มาฮะปริศนาทายภาพ
โอ้โห
บอกได้คำเดียวว่า10 พยางค์ใครทราบแล้วกดกระดิ่งตอบได้เลยไม่ยาก
ไม่มีทาง ตั้งคิดอะไรอยู่
เป็น10 พยางค์ที่ไม่ยากอะไร
สับ
สปาอะไร
สปาเกตตี้ซอสมะเขือหมูสับ
อันนี้เป็นอะไร
ซอส
ซอส
ซอสอะไร
กดได้เลยปะคะ
ก็ได้เลยค่ะ
ซอสมะเขือ
เดนิสตอบว่า10 พยางค์นะเอาให้ครบนะเอาให้ครบ
สปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศหมูสับ
สปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศหมูสับค่ะ
อันนี้เราคิดเองสาบาน
ได้ยินแว่วๆ
อ๋อสปาเกตตี้ ซอสมะเขือเทศหมูสับเป็นคำตอบที่ถูกต้อง เดนิสคะจะทำเมนูนี้เองหรือจะโยนให้ดีแลนคะ
ทำเองค่ะ
ทำเองถึงชื่อมันจะยาวแต่มันทำง่ายอยู่นะครับ
ค่ะ
ดีแลน จับมาหนึ่งอันให้พี่ครับ
เธอทำนะ
หนึ่งอัน
เอาไปแบบ
อันนี้โอ้โห และเมนูของดีแลนก็คือหมี่ขาวผัดกระเฉดใส่กุ้ง
เคยกินไหมเนี่ย
เป็นพี่นะอันนี้คมพี่เอาบาดคอตาย
แกงจืด
เอาเป็นว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเรามา cooking กันครับ
ผัดกระเฉดใส่กุ้ง มีขาวผัดกระเฉด อันนั้นผัดกระเฉด
เดีย
โอเคครับ
รู้จักผักกระเฉดดีดีมาก
โอ้ย
มีขาวอ่ะรู้จักหมี่ขาวไหมซอสหรือว่าอะไรซอสมะเขือเทศใช่ไหม
ใช่เขาเขียนไว้อยู่
เอาละครับเรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นเข้าครัวละกำลังจะเกิดขึ้นแล้วล่ะช่วงหน้าจะเป็นอย่างไรจะได้กรรมการไปเป็นผู้ช่วยไหมพี่ก็ขอเอาใจช่วยน้องๆทั้งสองคนนะครับเอาเลือกวัตถุดิบดีๆล่ะ
ผมทำได้อยู่แล้วครับ ยังไงก็ต้องได้ครับ แต่ว่าเมนูเขาง่ายมากเลยอะ
เมนูนี้ก็น่าจะเป็นเมนูที่เราแบบเคยกินอยู่แล้วค่ะก็น่าจะไม่ยากมากรสชาติก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงนะคะ
สนับสนุนโดยทิพยประกันภัย
กลับมาช่วงที่2ของเรานะครับและช่วงนี้สนับสนุนโดยทิพยประกันภัย ถึงเวลาสำคัญในชีวิตของเราแล้วตั้งแต่เราเกิดมา 16 ถึง 17 ถึง 18 ปี
ค่ะ
นั่นก็คือ การจับไข่เพื่อเลือกคณะกรรมการประจำปีกติกาง่ายๆครับในนี้มีไข่ทั้งหมด6ใบ3ใบเป็นชื่อคณะกรรมการเพื่อมาช่วยเราและอีก3ใบ ลงมือทำเองนะคะ
ค่ะ
คนเดียวค่ะ
แล้วแต่ดวงเลยนะเรียกแต่ดวงนะอธิษฐานจิตเลยไป
ไม่เหลือใครเลย เดนิสอยากได้ใครในคณะกรรมการ
ได้พี่ธงธง
ใครก็ได้ที่มาช่วยหนูได้ค่ะขอแค่หนูจับได้ก่อนแล้วกัน
โอเคค่ะ
ถ้าหนูจับไม่ได้หนู
ผมไม่ไหวโอ้โหเพราะมันสำคัญในชีวิตมันสำคัญในชีวิต
โอ้ไม่เลยอ่ะ
โอเคค่ะ
หนูจะเป็นโรคซึมเศร้าไหมถ้าหนูจับไม่ได้
มากอะ
ไม่มี
นี่
พี่ธงธงดีใจด้วยนะคะ
จริงเหรอคะ
ทำคนเดียวค่ะ
โอ้
ทำคนเดียว ทำคนเดียว ดีแลน โอ้ยหายใจแรงมากเดี๋ยวนะ
คุณพระ หายใจแบบเอาจริงเอาจังมากเหมือนชี้เป็น
หนึ่งใบให้พี่ครับ
ได้แล้วครับ
ชี้ตายในชีวิตเขาอะ
มา
มา
มาดีแลน
ทำเองจ้า
กรรมการถึงกับโหยหวนกันเลยทีเดียวนะครับและเมื่อน้องเดนิสผู้ที่จะต้องทำสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศหมูสับแต่เพียงผู้เดียวละโดยที่ไม่มีใครช่วยโถน่าสงสารจริงๆและน้องดีแลนแล้วก็ต้องทำเมนูหมี่ขาวผัดกระเฉดใส่กุ้งแต่เพียงผู้เดียวอีกคนหนึ่งนั่นเองทำให้สามกรรมการของเราเครียดกันไปตามๆกันละออกอาการเกินไม่เข้าขายไม่ออกก็เลยทีเดียวนั้นนะ
เอาละครับและต่อจากนี้ไปมวลมนุษยชาติจะได้พบกับเมนูที่แปลกใหม่จะเป็นอย่างไรนั้นเริ่มไปเลย
อุ้ยแกไม่อยากช่วยมันสงสารมันเนาะ
เอาหม้อใส่น้ำร้อนตั้ง
เริ่มนะครับเวลา 20 นาทีเราจะเริ่มจากตรงไหนก่อน
ดีแลน
ดีแลนเอาหม้อใส่น้ำร้อนตั้ง
ดู YouTube กันหรือยัง
หม้อเล็กสุดหม้อเล็กสุด
ยังไงน้อง
น้องทุบกระเทียม
โอเคค่ะ
เอาเกลือใส่หน่อย
โอเคครับ
ดีแลนเอาเกลือใส่หน่อยบ้านนู้นไปขอ
น้ำตาล
ส
เขา
ปาเกตตี้หนูว่าสปาเกตตี้
เอาอะไรเอาอะไร
มีเกลือไหมครับผม
เกลือมี
สปาเกตตี้อยู่
อันนี้เกลืออยู่นี่
หนูเอาน้ำมาทำอะไร
ขอบคุณครับ
อ๋อเขาต้มไว้อยู่แล้ว
เขารู้ไปแล้วเขารู้ไปแล้วไม่ต้องทุบกระเทียมไปทุบกระเทียมไป
โอเค
ไปครบไปครบ
โอเคค่ะ
พี่ธงวันนี้ละคึกจังเลยละเอามาดูน้องดีแลนดีกว่านะครับว่าเอาเกลือใส่น้ำมาสงสัยจะต้องลวกผักกระเฉดก่อนนั่นเองส่วนน้องเดนิสก็ตามกระเทียมแล้วล่ะครับผม
อ่ะน้องกระเทียมเสร็จแล้วอะไรกระเทียมเสร็จแล้วต่อพ่อ
เอาปีไปเรื่อยๆเร็ว อ่ะกระเทียมเสร็จแล้วเอามาแบ่งให้น้องคนนี้ด้วย
ไม่ใช่เขาทำของเขา
เอาเสร็จแล้วพับไปเอาหั่นหอมหัวใหญ่
อันนี้ต้อง
ดูปอกเปลือกก่อนปอกเปลือกมัน
โอเคโอเคค่ะ
กระเทียมลงไปตามเลย
เอาเทียมลงไปตามโคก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 
อย่าเละนะลูก
พอหยาบทำพอหยาบแรงออกแรงกว่านั้นออกแรงกว่านั้นออกแรงกว่านั้น อ่ะใหญ่กว่านั้น นั่น
ช้าๆก็ลงดู
มาดูน้องเดนิสนะครับกำลังหั่นหอมหัวใหญ่กันไปแล้วโดยที่น้องดีแลนแล้วก็เอาผักกระเฉดนะครับลงไปลวกไปต้มในหม้อแล้วล่ะครับ
กระเทียมต้องแกะไหมครับ
หยิบซอสมะเขือเทศ
แกะที่เอาเปลือกทิ้ง
หยิบมาแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันผัดไง
ผัดไปแล้วก็เปลือกเลยจ้า
กุ้งแกะยัง
ยังครับ
ยังไม่แกะกุ้งอย่าเพิ่งดับไฟก่อนดับไฟก่อนแล้วแกะกุ้งก่อน
ทำไมอ่ะ
ยังไม่ได้แกะกุ้งเลย
แกะกุ้งเป็นไหม
เป็นครับ
อ่ะช่วยสิแกะกุ้ง
ว่าแล้วน้องดีแลนแล้วก็แกะกุ้งไปแล้วล่ะครับส่วนน้องเดนิสก็เอาหมูบดออกมาแล้วล่ะครับนั่นแล้วก็สับหมูบดอีกทีหนึ่งโอ้โหงานละเอียดนะน้องเดนิส
ใส่น้ำมันไปอีกน้ำมันหมูมันทอดไม่ได้น้ำมันที่ใส่ลงไปน่ะ
มันร้อนก็ยกเตาขึ้น
ยกเลยมานี่
โอเคร้อนแล้วเดี๋ยวเนยจะเหม็น เดี๋ยวมันจะไหม้
เอากุ้งลงไปดาดใส่กุ้งลงไปดาด
เปิดไฟยัง
เปิดไฟแล้ว
ร้อนน้ำมันร้อนก่อน
ร้อนยัง ดับไหมไฟดับไหม
หนูผัดเป็นใช่ไหม
อย่ายกกระทะอย่ายกกระทะยกพริกตกนะถ้ายกพริกตกนะยกอะไรใครบอกให้ยกให้ยกยกตกนะยกกระทะ
เอากุ้งใส่เลย
ตกให้น้องดูน้องจะได้ตวงไง หันกุ้งให้พี่ดูซิว่ามันเป็นยังไง
ยกกุ้งหน่อยอีก
อ๋ออีกนิดนึงอีกนิดนึงเดนิส
แล้วก็
เอาน้ำปลาใส่ลงไปยังไงน้ำปลาใส่น้ำปลาใส่สปาเกตตี้
แล้วก็กระเทียมลง
ว่านอนสอนง่ายจริงๆและเอากระเทียมลงแล้วล่ะครับสำหรับน้องดีแลนด์ส่วนพี่ไก่แล้วก็ยืนกำกับน้องเดนิสอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆให้เติมนั่นเติมนี่อยู่นะครับผม
ผัดหลีไฟหลีไฟให้น้อง
ดับไฟดับไฟเร็ว
แล้วดูว่า
เลิศเก่งมากเดี๋ยวอย่าหยุดคุกอย่าหยุดคุกผัดไปเรื่อยผัดไปเรื่อยเพราะมันจะไหม้ผัดไปเรื่อยผัดเร็วแล้วใกล้จะหมดเวลาแล้ว
ไม่ไหวแล้วครับ
เขาไม่ให้ขึ้น
อย่าไปขึ้นลงมา
ปกติเป็นคนชอบกินรสอะไรครับ
ปกติหนูชอบกิน เปรี้ยวนะคะ
เปรี้ยวอ่ะแต่มันก็ต้องหวานด้วยนะเนี่ย
ไปไปไป
น้ำตาลทราย
ว่า
ไป
มาแล้ว
วันนี้พี่ธงธงของเราดีดเป็นพิเศษเลยทีเดียวและเอาส่วนน้องเดนิสแล้วก็เงียบๆนิ่งๆบีบซอสมะเขือเทศลงไปอีกสักนิดหนึ่งและน้องดีแลนแล้วก็เอาหมีขาวลงไปผัดในกระทะแล้วล่ะครับผม
ดีๆนะดีๆนะ
อันนั้นอะไร
ลอง
น้ำปลาครับผม
แล้วมันจะไหม้ไหม ใส่ไปอีกหนึ่งอัน
น้ำมันหอยน้ำมันหอย
แล้วใส่ซอสหอยซอสหอยไปเท่ากับเมื่อกี้นี้
นี่
ซอสหอยต้องลงไป
ซอสหอยใส่ลงไปหอยใส่กับเมื่อกี้นี้ซอสหอยใส่
กี่สองช้อนใช่ไหม
ซอสหอยใส่ลงไป
ใส่แล้วครับ
ใกล้ไป
อันนี้ใส่อะไรอ่ะ
น้ำตาลทรายอยู่ไหน
ชิมแล้วเหรอ ใส่ไข่เรียงใส่ไข่เรียงใส่อะไรใส่ไข่ลงไป
สปาเกตตี้ใส่ไข่ด้วย
ใส่ไข่ด้วยไม่
ใช่ครับ
ใช่ป่ะ
ใช่ครับ โอ้
โอ้ยพลังงานเหลือเฟือจริง ๆ นะครับพี่ธงธงเอามาดูน้องเดนนิสแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายแล้วล่ะครับระวังหวานเกินไปนะน้องส่วนน้องดีแล้วก็เอาผักกระเฉดที่ลวกไว้ลงไปผัดแล้วล่ะครับแหม่ใกล้เสร็จทั้งคู่เลยทีเดียว
อุ้ยรสชาติ
ใส่ซีอิ๊วดำนิดนึง
โอเคไหมหรือว่ายังได้อีกมันดีได้กว่านี้อีกไหม
มันดีได้กว่านี้
อ่ะดีได้กว่านี้ดูปรุงเลยค่ะ
ชิมเลยชิมแล้วรสชาติอะไรตะโกนบอกพี่ดังๆตะโกนออกมา
ชิมเยอะขนาดนี้เส้นมีน้อยมากเลยนะ
เป็นไง
เป็นยังไง
อร่อย
จืดไหม
ไม่จืดแต่ว่า
มันเค็ม
เหมือนมันมีน้ำมันหอยอย่างเดียวเลยครับ
ใส่น้ำปลา เขี่ยขึ้นมาชิมหน่อย
ระวังแขนนะครับ
ดูปรุงอะไรเพิ่มไหมคะ
ชิม
เดี๋ยวต้องลองชิมก่อนนะ
ที่มันไม่มีสีเลยหนูหยดซอสทำให้ได้ไหม
เค็ม
เดี๋ยวก่อนเอารสชาติมาก่อน
เค็ม
เดี๋ยวอะไรจะเล่นเลย เนี่ยขัดมุกหนูตลอดเลยอะ
ไอ้บ้าน
ดีขึ้นครับ
เอาช้อนดำมาซีอิ๊วดำไหมน้อง
อยากใส่อะไรอีก
ซีอิ๊วดำมีไหม
ดีแลนอร่อยไม่อร่อยอย่าไปคิดมากเลย ขนาดซีอิ๊วขาวมันยังดำเลย เงียบไม่น่าเล่นเลย
ซีอิ๊วขาวมันยังดำมึงไปเล่นที่อื่น ดีขึ้นไหม
ดีขึ้นครับ
เอาดับไฟเลย เดี๋ยวผักเหนียว
แล้วไม่ใส่ซีอิ๊วดำเหรอ
ใส่แล้ว
โอเค
แล้วก็รีบปิดเร็วเราจะได้เสร็จก่อน น้องๆไม่น่าห่วงค่ะ ห่วงกรรมการตัวนี้
กรรมการ
โดนกันคนละถีบสองถีบ
สารแหน่
น่า
ถ้าเราไปช่วยน้องเราจะไม่เหนื่อยอย่างนี้นะ
ใช่ แต่พี่ว่าสนุกดีนะ
อย่างนี้สนุก
เราได้ลุ้นได้อะไรมาก
โอลหม่านของจริงนะพี่ไก่
ดีแลนทำของเขาไม่เป็นเลย
จ้ะมันสนุกตรงนี้แหละค่ะพอเขาทำไม่เป็นเขาจะแก้ปัญหา
ลุ้นค่ะว่าใครจะอร่อยกว่ากัน
ไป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 
ใส่พริก
ปาล์มเสร็จแล้ว
ใส่พริกไทยใส่พริกไทย
เสร็จไหม
ใส่อีกใส่อีก
เรียบร้อยครับ
ใส่ไปสิใส่ไป
พอแล้ว สีเขียวจะเป็นทีมแรก
อ๋อนี่ยังไม่ชิม
ชิมอีกรอบ
คุณพระ
เขาแน่ใจค่ะ
อร่อย
ร้อน
<laughs>
แต่ละคน
โอเคค่ะ
สีแดงเป็นที่สอง เอาละครับและตอนนี้นะฮะทั้งสองสีก็ทำอาหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนเรื่องรสชาติจะเป็นยังไงเจอกันช่วงหน้าจ้า
สนับสนุนโดยเป๊ปซี่
เออเออ นี่นี่เออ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 เอ้ยเอ้ยเย้เต้นทำไมก่อน
อันนี้ได้คะแนน
โอเคฮะกลับมาช่วงสุดท้ายของเรานะครับ และช่วงนี้สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเป๊ปซี่ คนแรกเลย
ครับผม
มั่นใจไหมว่าเราทำเร็วหรือว่าโดนคณะกรรมการกดดัน
โดนกดดันครับผม
ใครเป็นคน
ใครเป็นกดดันเธอ
โอ้โหพี่ไก่อะครับ
พี่ไก่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตรงตรง
พี่โตพี่โตโต
ราศีเป็นเจ้านายจับกูแล้ว
แล้วเราคิดว่าของเราโอเคกว่าฝั่งนู้นไหม
ก็น่าจะพอได้อยู่นะคะ เพราะว่าจริงๆ เนี่ยหน้าฝรั่งอย่างเงี้ยหนูทำสปาเกตตี้ไม่ค่อยเก่ง
แต่
ว่าจริงๆ แล้วเนี่ยหนูเป็นคนอีสาน
อ๋อคนอีสานเอ้า
เฮ็ดลาบเฮ็ดส้มตำอู้แซ่บบักคัก
เออสปาเกตตี้อาจจะแซ่บก็ได้ใครจะไปรู้
แน่ใช้สิไปหูเนาะ
เออมา
เอาอีสานนั่งกันแม่คุณ
คนอีสานคนอีสานนะมาเรามาเริ่มที่ดีแลนเลยดีกว่าฮะดีแลนและเมนูนี้มีชื่อว่า
ผัดกระเฉดไม่เผ็ดเด็กกินได้ครับผม
เออไม่เป็นโอ้โห พริกไทยหนัก
โดนใจเยอะมาก
ดูที่ว่าผักกระเฉดจะเหนียวไหม
เขาบอกว่ารสชาติโอเค
กุ้งจะสุกพอดีไหม
แต่ชุดพี่ผัดเหมือนเห็ดไอ้นี่เห็ดหูขาวอะไร
ยักคิ้วด้วย อุ้ยใจ
แสดงว่า not bad นะอาการนี้คือ not bad นะ
กลืนเข้าไปแล้วอะ
ทีแรกคิดว่าแย่นะแย่กว่านี้นะเส้นวัตถุดิบผัดกำลังดียกเว้นผักกระเฉดนะเหนียวไปนิดนึง
ครับผม
เค็มนำมานิดนึง ถ้ามีหวานอีกน้อยจะดี
ครับ
แต่เค็มเยอะไปหน่อย แต่รวมๆไม่น่าเกลียด
Not bad
not bad
not bad ครับ รู้เลยโอเคอันนี้ not bad
เค็มนำไปหน่อยเท่านั้นเอง ผักกระเฉดไม่เหนียว
ฮะ
กินได้เส้นกำลังดีนุ่ม มีความหอมของกระทะ ขึ้นมาถือว่าครั้งแรกใช้ได้ทีเดียว ถ้าไม่มีใครมากวนประสาทข้างๆจะอร่อยกว่านี้ก็ได้เนี่ยยืนกดดันอยู่นั่น
อะไรนะครับ เค็มไปนิดเห็นใส่ไปตั้งเยอะบอกเค็มไปนิด อุ้ยคุณผู้ชมหา
ครับ
คุณพระ เปลือกกระเทียม
ให้ได้กลิ่นให้ได้กลิ่น
อุ้ยผัก
ถามว่ากินหมดไหม
หมด
หมด
โอ้โหโอ้โห
เค็มเยอะไป
คือบอกเลยว่า พอกินเข้าไปคำแรกกินแบบมันหอมเนาะเนื่องจากผัดนาน รีบไปไม่เป็น หอมมันกลิ่นกระทะมันขึ้น
มีพริกไทยด้วย
หอมพริกไทยด้วย
ใช่
เส้นนุ่มรสชาติเหมือนจะอร่อยเคี้ยวไปเคี้ยวมาเค็ม
เค็มไปนิด
ถ้าเรารีบกลืนกินปุ๊บแล้วกลืนปั๊บอร่อยเลย
อร่อยเลยแต่ถ้าเราเคี้ยวอยู่ในปากนาน
เค็ม อย่างที่พี่ไก่และพี่ผัดไทยบอกนี่เป็นการทำครั้งแรกในชีวิตน้อง
แต่
พี่ให้น้อง 98% เต็ม 200
มา
ใครดี
เดนิส
คนปลาใส่หัวกรรมการ
ม่วนหลายนะม่วนหลาย
แมนจ้า
นะฮะและเมนูนี้มีชื่อว่า
สปาเกตตี้สปาเกตใจ
สปาเกตตี้สปาเกตตี
เอาแบบสำเนียงที่บ้านสิคะ
สปาเกตตี้สปาเกตใจเด้อจ้า
ได้จ้า
เด็กมันกล้า
แซ่บมากล่ะ
แซ่บแต่คนทำแซ่บกว่า
ใครจะกินก็กินโลด ไม่มีกินดอกคนทำอยู่ที่บ้านเห็นเอาซ่อมที่กินเลยมีม้วนมีม้วนออกสื่อมีม้วนม้วนเท่านั้น
ใครเอากรรมการนั่นไปถ่วงน้ำที่ไป เส้นสุกกำลังดีมากแต่หมูหรือเนื้อหมูเนาะ
หมูครับหมู
หมูเหนียวไปหน่อย ไม่เข้ากันแต่ว่าดูรวมๆทานได้แหละแต่แม่ว่ามันถ้ามีเค็มจากเกลือบีบมาอีกนิดนึงแล้วใส่มะเขือเทศอีกนิดน้ำตาลนิดนึงคืออย่างละนิดละหน่อยเนี่ยมันจะ
พูดเหมือนให้น้องปรุงใหม่พูดเหมือนให้น้องปรุงใหม่
แต่อันนี้จืดไปหน่อยนึงขอลองพี่ไก่ลองดู
ไม่ทายนะไม่ทาย
ไม่ทายไม่ทาย
คลุกไปก่อนพี่ไก่อาจจะเจอหมูชิ้นที่ไม่เหนียวก็ได้ โอ้โหดูดยาวมากออกกัดเลย โอเค
ถ้าเป็นเรา
อาการโอเคอาการโอเค
พี่ไก่พยักหน้าแต่พี่อยากพยักหน้า
โอเค อาการโอเคบอกเลยอาการโอเค
อาการแบบว่า
ทั่วเลย
มันกลมกล่อมดีนะ
กลมกล่อม
มันนุ่มนวลมันไม่มีอะไรโดดออกมาจากกันและกัน
ครับ
เนาะ เส้นก็โอเคเลย
หมูล่ะหมูเป็นไงหมู
เราก็ว่าไม่เหนียวนะ เราไม่ได้ใส่ฟันปลอมอ่ะ อร่อยใช้ได้นะสองคนนี้ทำครั้งแรกพอกันนะฝีมือที่ว่าโอเคเลยครับ อร่อยใช้ได้มันไม่แปลงไปทางไหนทางหนึ่ง
ไม่แข็ง
ขอตักหมูเยอะๆเพื่อกลบคำครหาว่ามีคนใส่คันปลอม
เคี้ยวโชยเขาดูเลย
ก็จะเคี้ยวโชว์
อะไรนะ
ละมุน อย่างที่ทุกคนบอกคือ เส้นดีหมูดี หนูว่า อร่อยนะ
เฮ้ย อร่อยเลยเหรอคือพอดีแล้วชอบเลยไม่มีติเลย
ใส่เกลือป่นนิด หนูสำหรับพี่นะแต่พี่คิดว่าคนอื่นกินน่าจะพอดีแต่พี่เป็นคนกินรสจัดจ้าน
จัดจ้านในย่านนี้
เพราะเราเป็นคนแซ่บ อร่อยใช้ได้เลย
โอเค
ขอบคุณค่ะ
เอาละครับและตอนนี้นะฮะคณะกรรมการก็ชิมอาหารของทั้งสองสีเป็นที่เรียบร้อยแล้วและสีที่ชนะ ได้แก่ ยกครับ
เอาไป
เฮ้ยเสมอ ทำไมครับเกิดอะไรขึ้น
คือมันนะคนนึงเค็มไปหน่อยคนนึงจืดไปนิดนึงแต่ความละมุนของเขามีทั้งคู่แล้วมันก็กินได้แล้วก็อร่อย
ซึ่งเป็นครั้งแรกด้วย
ใช่ซึ่งเป็นครั้งแรกของเขา
โอเคเข้าไปชิงแจ็คพอตทั้งสองสีหาร2เลยครับเข้าไปชิงแจ็คพอตแบบนี้ก็ต้องหาร2นั่นเองนะฮะกติกาง่ายครับเราจะมีตั้งแต่0 บาทถึง 20,000 บาทนะส่วน55ตรงนี้ไม่ใช่เงินรางวัลแต่เป็นหัวเราะสมน้ำหน้า <laughs> นะฮะส่งตัวแทนมา1คนครับหมุนลงแรงๆได้เลย
แรงๆ
จะ 20,000 บาทหรือเปล่านะ
อันนี้
อุ้ย ใช่ไหม 1,000 บาท 1,000 บาทหาร2ก็คิดกันเอาเองแล้วกันนะครับว่าเท่าไหร่นะฮะอ่ะสุดท้ายครับให้ทั้งสองท่านเนี่ยฝากผลงานกันหน่อย
ผมก็เป็นเด็กใหม่ช่อง 3 ฝากติดตามผลงานในอนาคตด้วยนะครับ แล้วก็ IG ผมก็ dy_al_br ครับผม
โอเคครับ
ค่ะสำหรับหนูนะคะก็เป็นน้องใหม่ช่อง 3 ค่ะ ก็กำลังถ่ายทำละครอยู่ 2 เรื่อง คือละออจันทร์แล้วก็กุลเกมรักก็ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ
IG ไหม IG ไหม IG
ส่วน IG หนูก็คือเดนิสเจรินชาค่ะ
โอเคครับต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสองท่านมากมากครับขอบคุณครับ เอาละครับแล้ววันนี้เวลาของรายการก็หมดลงแล้วนะครับกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะครับทุกวันอาทิตย์เวลา 8:15 วันนี้เวลาหมดแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แขกรับเชิญของเราในวันนี้เป็นรุ่นใหญ่ครับ
สองใหญ่
สองใหญ่ในวงการ
ตามนั้นเลย
เดี๋ยวก่อนผมอยากได้พี่ไก่แต่พี่ไก่มองหน้าเหมือนพี่ไก่อยากได้ผม
แล้วพี่แกงขิง เฮ้ยหนวดแทงมือ
ผมไม่เข้าใจว่าตอน present ทำไมเขาต้องยืนจับซิปกางเกงไว้ตลอดเวลา
ซิปมันรูด นี่อ่ะมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย
ขอโทษนะ
ครับ
ไม่กินยำปลาหมึกแล้วค่ะ
หนูเป็นกุมารอันนั้นไข่ปลาหมึกลูก